ค่ะ ก็กลับมาเจอกันแล้วนะคะ ที่ช่องแม่จอยโชว์เนาะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งเก่าและใหม่นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเนาะแม่จอยก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามากด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่จอยเนาะแล้วก็กดเข้ามารับชมให้แม่จอยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบกับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่จอยจะพามาดูแตงโม แตงโมแม่จอยอันที่จริงอะ ไม่ได้ตั้งใจปลูกเขานะคะ คือแบบซื้อแตงโมมาทานใช่ป่ะ ซื้อแตงโมมาทานแล้วก็ทีนี้ก็เลยเออลองเอาเม็ดเขาชำไว้ชำไว้ในนี้ <laughs> ในในต้นพริกนะคะ ในกระสอบพริกก็ปรากฏว่ามันขึ้นมาขึ้นมาให้แม่จอยสองต้นนะ ทีแรกก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาว่า ก็แบบปล่อยเขาแบบ <laughs> ปล่อยตามยถากรรมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มมาดูแลเนาะ ทีแรกเขาก็เป็นต้นเล็กๆอะค่ะ แล้วทีนี้เพิ่งเริ่มมาดูแลใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่อะไรดูแลเข้าไปเนาะ ก็เริ่มก็ต้นก็เริ่มดีขึ้นมานะคะ แล้วก็ <laughs> ที่แบบดีใจที่สุดก็คือ <laughs> นี่ มีลูกมีลูกเล็กๆให้แม่จอยแล้วนะคะ เนี่ย แต่ไม่รู้ว่า จะรอดไหมเนาะ เราก็ต้องรอดูนะคะ แต่แม่จอยก็พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตนะคะ นี่ เห็นไหม เพราะว่าหน้าฝน เวลาแม่จอยฉีดไอ สมุนไพรที่แบบ ป้องกันแมลงป้องกันอะไรเงี้ย ฉีดไปแป๊บเดียวไม่ถึงสองชั่วโมงฝนก็มาเงี้ยเนาะ มาชะล้างไปนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ นี่เห็นไหม พี่มดก็เริ่มมาแล้ว ไอ แตงโมเขายิ่งมีแค่ลูกเดียวอยู่นะคะ พี่มดก็ชอบมา มาดมมาดอมอยู่เรื่อยเลยนะคะ นี่ แต่เขาจะอยู่จนให้เราได้กินไหมนั้นก็ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู นะคะสำหรับ นี่กำลังกำลังแตกยอดเลยนะคะ แม่จอยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัว ผงชูรส แม่จอยก็พ่นไปนะคะ ก็กำลังงามที่แรกต้นเล็กๆเล็กมากเลย ก็ไม่คิดว่ามันจะมีลูกให้เรานะ นี่นะคะ กำลังลูกเท่าหัวโป้งมือนะคะ ประมาณเนี้ยหัวนิ้วโป้งเราเนาะนิ้วโป้งมือเรา นี่ เป็นลูกเล็กๆก็มีดอกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะคือจะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะคลิปนี้ คลิปของแตงโมนะคะ แต่ที่จริงมีปลูกไว้หลายต้นอยู่ตัวที่แบบ ตั้งใจปลูกจริงๆนะคะ ตั้งใจปลูกตั้งใจดูแลฟูมฟักมา ก็มีหลายต้นอยู่ แต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปลงไปให้ดูเนาะ นะคะ แต่พอดีเมื่อเช้านี้มาเห็นตัวนี้ เมื่อเช้านี้มาฉีดไอ ตัวแบบ ไล่แมลงเนาะ มาแม่จอยก็มาเจอพอดีเลยนะคะเนี่ย แต่ น่าจะติดนะ หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าที่ที่เคยเห็นแบบ ที่เราปลูกไว้กินธรรมดาเราไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรอะ่ะ ถ้ามันไม่ติดมันจะเหลืองๆแล้วก็ร่วงไปแล้ว อันนี้ เหมือนน่าจะดู จะจะติดอยู่นะ แต่ว่าจะลูกใหญ่ลูกเล็กเท่านั้นเนาะ นะคะสำหรับคลิปนี้แม่จอยก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดู แม่จอยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่จอยนำมาอัปเดตให้เนาะสำหรับคลิปนี้ แม่จอยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย